ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก เอา มื้อนี้ปล่อยปลาเด้อ มื้อนี้วันเกิดน้ำพุวันที่ 3 นี่ ปล่อยปลา ปล่อยปูปล่อยปลา บ่อดินก็บ่ได้ขุด เอา งานการบ่เข้า ปล่อยปลาไปแต่เบิ่งก่อน เอาลอยไปก่อน ลอยไปจักหน่อย แล้วมาถือถุงนี่ลงไป สองถุงนี่ พุ้นน่ะ โอ้ ปลาอุทิศเราไปสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว เอา อันนี้ก็บ่มีเวียกก็ดี ปล่อยปูปล่อยปลา บ่อดินเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว ปล่อยปลาไปแต่เบิ่งครับ งานการบ่มี ปีนี้ วันนี้วันที่ 3 3 กันยาติ เอา พรรคก้าวไกลก็จับมือกันครับ อนุทินแล้ว นายกคนใหม่สิได้บ่ อันนี้ก็สิปล่อยปลาไว้แต่เบิ่ง จวดจาด จวดจาด เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ เวียกการบ่มี ปล่อยปูปล่อยปลา น้ำเลิกบ่เฮ้ย ป๊อบ ป๊อบ ดินมันไหลลงไปหลายบ่นั่น ดินมันไหลลงไปอ้นเลยตินั่น จะลงไปเลิก มันอ้นเลยติ มันเป็นขี้ตมเลยนั่นน่ะ โอ้ งานการบ่มี ปล่อยปลาซุปเปอร์ป๊อป รถดำแล่นขึ้นได้บ่นี่ แหม มันไหลลงไปเรื่อยๆ เห็นบ่ เอาปล่อยปลาไปแต่เบิ่งพุ้นน่ะ น้ำอีหลี คันน้ำเต็มนี่มึงว่าเท่าใดนี่ โอ้ มันพังลงไปหลายบ่ทางนั้น ฮะ เอา ปล่อยปลาไปแต่เบิ่ง ไปแต่กิน เอา ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหมอดิน เอา จวดจัด จวดจัด ปล่อยปู ปล่อยปลา เอา ปล่อยปลาไปแต่เบิ่งแล้ว งานการไม่มี ปล่อยปลาไปแต่เบิ่งแล้วพุ้นน่ะ จวดจัด จวดจัด ซุปเปอร์ป๊อป ป๊อปปี้ พี่น่ารักกับซุปเปอร์บอย เอา วันเกิดตี๋เล็ก ก็เลยปล่อยปูปล่อยปลา เอาโชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขุสุขคนเด้อ เอฟซีเฮาสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เอา จวดจัด จวดจัด ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาค่อมันมามันเอง
ตะเพียนได้พอร้อยอยู่ ปลานิลบ่พอร้อย